ที่นี่คือกองอำนวยการรับสมัครทหาร ใครอยากจะเป็นทหารก็เข้ามา เหมือนเหมือนแม่ทัพแม่ฉันนะ จริงๆอันนี้ไม่ได้ชุดฉันหรอก เป็นชุดของแม่ทัพมนตาเขา แต่ว่าแม่ทัพมนตาเนี่ยเขาเลื่อนยศไปแล้ว เลื่อนไปเป็นออกหลวงราชสุรงลานและไอ้ชุดเนี้ยมันว่างใช่ไหมล่ะเราก็เสียดายการที่มันจะมีชุดแม่ทัพเนี่ยนะมันไม่ได้แบบ มีกันทุกคนมีกันง่ายๆมันต้องแบบออกสมรภูมิรบชนะสงครามตั้งหลายครั้งกว่ามันจะได้ยศแม่ทัพเนี่ยมันยากไอ้เราเห็นว่าชุดมันโกโก้ไม่มีใครเขาใส่ก็เลยเอามาใส่แบบเท่ๆรับสมัครทหารไป มันจะได้ดูเคารพนับถือหน่อยใช่ไหมล่ะ
โอ้โห แล้วเรา ไม่ยอมแก่เลยนะมึงอะ
เอา ดังคือมีดโกน
นี่อยู่กับมึงตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยไม่เจอสักทีแม่ทัพมนตรา
อ้าว
ไอ้เต่า
จะไปมี
มึงนี่ยังไงซะแล้ว
อ้าว โอ้โหเขารับราชการที่นู่นที่นี่มั่งสิวะ
มันไม่เบื่อกูหรือไงอะฮะ
ไม่เบื่อ
บอกแล้วว่าถ้าข้าแม่ทัพมนตราจะไปไหนก็ไปเลย
โอ้โหอยู่กันเป็นจนเป็นเพื่อนหลงเพื่อนรักกันไปแล้วอยู่
ใครใครเพื่อนรัก
มึงไงเป็นเพื่อนรักกู ใช่ไหม
ต้องเลยมึงอะคิดไปเอง
<laughs> เพื่อนกูรักมึงวะ
ตลกอะฮะไปถามเลยใครรู้จักแม่ทัพมนตราบอกกูเลยไป
แหม พี่
สักหน่อยมันได้แลกร่างกายปลดปล่อยเอาเฮ้ยมึงใครเนี่ย ฮะ
อะไรอ่ะ
มึงใครเนี่ยมึงมานั่งเทียบกับกูเนี่ย
เอ้า ไม่ก็
ใครเอาเพลงกูมาย่ำยีแบบนี้วะเนี่ย
ดู
มึงใคร
ผม เป็นคนพี่ทำอะไรอ่ะ
กูรับสมัครทหารอยู่
ก็เห็นป้ายอยู่แล้วไม่เห็นพี่พูดอะไรเลยมาฟังเพลงอะไรเนี่ย
มาฟังเพลงชอบปะดิ
ใครเขาจะกล้ามาพูดคุยด้วยล่ะ
ก็มันยังไม่มีใครมาเป็นทหารใช่ไหมล่ะเราก็
ก็นี่ไงมาแล้วเนี่ย
นั่งฟังเพลงไปเพลินๆชอบเขา
ใครเนี่ยพี่ใคร
เอาไม่รู้จักเนี่ย
ฮะ
เพลงเนี่ย
เพลงอะไร
เจ้าข้าเอ๋ย
ฮะ
เจ้าข้าเอ๋ย
เอ๋ย
มานั่งใกล้ๆเนี่ยจะขยับไปไหนแล้ว
มันหนักที่ตรงเอ๋ยนี่เอง
ชอบฟังเพลงเขา
แล้วสมัครทหารไม่เล่า
ก็รับ
พี่ใครล่ะเนี่ย
เอามึงเห็นชุดกูเนี่ยมึงมึงไม่รู้จักกูเลยไง
พี่ใคร
ในแผ่นดินนี้นี่มีแต่คนรู้จักกู
โอ้กางเกงจะหลุดแล้วไม่รู้ไปเกี่ยวกับอะไรเนาะ
มันครับไง
บังคับ
อืม
อืมแล้วพี่ใคร
ชุดแม่ทัพเป็นแม่ทัพ
เป็นแม่ทัพ
เออ
ทัพปูหรือทัพวัวล่ะ
ทัพบัวสิอ่ะทุยมึงตลกอะไรกับกูปะเนี่ยกูเป็นแม่ทัพ
แม่ทัพอะไร
แม่ทัพบนตามึงรู้จักกูปะเนี่ยกูใหญ่ที่สุดแล้วในแผ่นดินเนี่ยไอ้ห่าต้องให้เอ่ยชื่อจริงๆคนรู้จักกูเห็นชุดกูเห็นยศกูก็จำกูได้แล้ว
แม่ทัพมนตาเหรอ
เออ
มีลาบลอยมาฝาก
มีอะไรนะลาบลอย
ลาบลอย
ลาบลอยอะไรของมึงวะ
เออนั่นจะเอามาให้
ไปไปไปไม่ไม่ไม่เป็นทหารก็ไปไหนก็ไปกูจะฟังเพลงกู
เอ้ยพี่เขาจะคุยด้วย
ยังไง
พี่พอดีพี่เขาจะคุยด้วยอะไรเงี้ย
คุณนี่คุยไม่รู้เรื่องเลยไม่ไม่ได้เรื่องถามเขายัง
เออไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาอยากคุยกับมึง
เสียเวลาพอเถอะพี่พี่พอเถอะครับ
อะไรของมึงอีกคนวะฮะ
คนละ คนละคีย์ด้วย
ที่พี่ฟังเนี่ยพี่ชอบเพลงนี้เหรอ
ชอบมากเลยชอบเขามากเลยติดตามเขามานานแล้ว
ได้ ขอแค่พี่ฟังอย่างเดียวนะพี่ไม่ต้องร้องได้ไหมถ้าพี่ชอบจริงๆอะนะ
พี่อินกับเพลงเขาไอ้น้อง
ได้ครับแต่ว่าขอขอโทษนะพี่นะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รบ รบกวนเวลาส่วนตัวสักครู่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอ้หามีดไม้มันแหลมเนี่ยถือต้องระวังระวังหน่อยมันอันตราย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้นี่นี่
ก็พอดีว่าไอ้เต่ามันบอกว่าพี่เรียกผมมาคุยผมก็เลยรบกวนพี่หน่อย
อ่ะมึงมีธุระอะไรอ่ะ
อะไรไหนบอกเขาเรียกว่า
แล้วเขาจะคุยกับมึง
ไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยเออธุระอะไรอ่ะ
เอ่อพอดีว่าผมมีธุระ
เออ
กับคนในเมืองครับพี่
กับคนในเมือง
เป็นหนี้คนในเมืองแล้วโอ้โหดูชุดพี่นี่ยศไม่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะพี่นะ
เมื่อก่อนพี่เล่นฟิตเนสตัวพี่ใหญ่มาก
ครับ
พี่เป็นแม่ทัพอยู่เมืองนี้ไง
อ๋อพี่เป็นแม่ทัพ
โอ้ยพี่รู้จักทุกคนในนี้
ดีเลยดีเลยครับพอดีว่าผมเนี่ยจะมาใช้หนี้คนในเมืองพอดีเลย
จะมาใช้นี่
ถ้าพี่รู้จักเนี่ยพี่บอกผมหน่อยได้ไหมผมจะได้เอาตังค์ไปคืนเขา
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ช่วยได้แล้ว
ใช้หนี้แทนแม่
อุ้ยดีกตัญญูดีแล้วดีแล้วแล้วจำหน้าเขาได้ไหมจำชื่อเขาได้ไหม
ครับ เอ่อชื่อแม่ทัพมนตราครับไม่เคยเห็นหน้าเลยจะมาใช้หนี้แม่ทัพมนตรา
เท่าไหร่นะ
สามพันบาท
สามพัน
ใช่ครับ
จำแต่ชื่อได้ไม่เคยเห็นหน้า
ผมรู้แต่ชื่อแต่หน้าตาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยครับพี่
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ถ้าพี่รู้จักพี่บอกผมหน่อยนะ
แป๊บหนึ่งไอ้น้อง
คนในเมืองพูดแป๊บหนึ่งเหรอ
แป๊บนึงแป๊บ
ไอ้หน้าอ่อนนี่ก็จะมาใช้หนี้แทนแม่ สามพันแต่ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของนี่ ไอ้เราก็แต่งตัวเป็นแม่ทัพมนตายแล้วก็ฟันแม่งเนาะๆเลยสามพันไป
คุยคนเดียวมันกูเลย <laughs> ล้างไม่ดีแล้วพูดชื่อพี่มนต์ตายอ่ะ
ไอ้น้อง
ไอ้หน่อมด้วย
จะมาใช้หนี้แทนแม่ใช่ไหม
ครับพี่ ว่าไงครับพี่หมายยิ้มฟันขาวจั๊วะใช่นะ
พี่เป็นคนอารมณ์ดีไอ้น้อง
ครับพี่รู้จักไหมบอกผมหน่อยแล้วกัน
เอ็งไม่ต้องเดินให้ปวดน่อง
ทำไมอ่ะ
พี่นี่แหละ คือ <laughs> หมายเขินปะกู
เอาไงพี่ พี่เขินอะไรบอกผมมาเลยพี่รู้จักหรือเปล่าพี่แต่โหเป็นแม่ทัพพี่ต้องรู้จักคนเยอะอยู่แล้ว
พี่นี่แหละ แม่ทัพมนตรา สามพันมา
แม่ทัพมนตรา มนตรา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยกูไม่ใช่ ใจเย็นก่อนกูไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วเอาแล้วเฮ้ยโอ้โหพระเอกศรราม ใครไม่เคยเห็นเคยดูดูเลยครับเฮ้ย ลิเกเปิดกันไปยันดูเลย เอาแล้ว ใครก็จะไปเล่นกับลิเกใครงามลิเกกวานแล้วไปเลย โอ้ ไม่จำพูดผิดเลยไม่ใจเฮ้ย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  เอาเฮ้ อ้าวคนหลุดหมดแล้ว เอา ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เอา เฮ้ ดูสิว่าไอ้หมื่นต่อจะหนีพ้นหรือไม่ มาแบบเดียวกับไอ้เนา ย้อนมาทางด้านแม่ทัพมนตราตัวจริง
ถึงเวลารับสมัครทหาร
ก็มารับสมัครทหารนี่ครับ
นี่คือกองอำนวยการรับสมัครทหารถ้าใครสนใจเดินตรงเข้ามาทางนี้ได้เลยมาสมัครกับเรานี่ เอ๊ะ ไม่เห็นมีคนเลยวะเฮ้ย
อ้าวไอ้มึง
เอ้าเฮ้ย
ตาย
ไอ้ต่อเดี๋ยว
ตาย
ไอ้มือต่อเป็นไรเฮ้ยลุก
โอ้ เป็น
เดี๋ยวแล้วอะไรเนี่ยฮะมึงเอาชุดกูมาใส่ทำไม
เออ
ไอ้ต่อเอา
เออ
ไอ้ต่อลุก
เออ
ลุกก่อน
เออ
เดี๋ยว มึงไหวไหมเนี่ย
โอ้
ยังไง
โอ้วิ่งไปร้อยเมตรเลย
ฮะมึง มึงวิ่งอะไรมาเนี่ยฮะทำไมเหนื่อยอะไรขนาดนี้เนี่ย มึงเป็น ทำไมหมดแรงขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เอาชุดมันขึ้นไป
ชุดกูเอาแล้วมึงเอาใส่มาทำไมเราฮะ
เฮ้ย
เอา
ใส่มาทำไม
แม่ทัพมนตา
เฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนวะ
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยปล่อยหัวกูนะ
เอาเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ตามไปดิไอ้เต้าเฮ้ย ไม่ตามไป
โอ้
เดี๋ยวไม่ต้องไป
แล้ว ทำไม
โอ้ยไม่จะไปทับมันตาหรอก
ก็มันบอกมันไม่ทำมนตา
โอ้โหไม่ทำมันตาเลยไปวิ่งทั่วโลกเกงเงี้ย
ก็มันบอกกูมันคือแม่ทัพมนตาไม่จับไว้
มึงไม่ต้องไปแล้วกูตามมึงเหนื่อยแล้ว
มึงเนี่ยนะ ลิเกรู้มาก
เออไม่วิ่งตามด้วย
ยืนให้กำลังใจกู
ไม่กูกลัว
ไม่จับมันไว้แล้ว
กูกลัวหนามกระสุน
ไม่มีสักสุน
มึงอาจจะไม่รู้ตัวเปล่า ไอ้โดนบาดแผลแบบไม่รู้ตัวเงี้ย
มึงนี่อย่าชวนคุยเรื่องอื่นก็จับแม่ทัพมนตามันก่อน
ตอนแรกไม่ทันขาด มันไม่เป็นทับบนตาเลยวิ่งแกพาแกผ่อนอย่างนั้น
ก็มันบอกกูมันคือแม่ทัพมนตามึงจะบอกกูทำไม